ของแท้
หน่อย
กดเฮ้แง่ง
ยังหน่อย
กะแง่งหน่อย <laughs> โอ้ คักคัก
ตอดมาเรียกหมดเนี่ยก็
กะแง่งหน่อยกะแง่งหน่อย ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกแหกมัน
ตัวต่อไปให้ใหญ่กว่านี้เด้อ
ตัวน้อยมาก่อนเสมอ
เสมอแล้วบ่ เอา
เดี๋ยวก็ตัวใหญ่ก็ตามมา
ใส่บ่นี่
ที่ทางละ
นี่ครับตัวแรก ตัวปลานั่นนะ ตัวปลากดโอ้ตัวงามอยู่ มีแต่ใส่นี่เนาะนี่ครับ
โอ้ติดหนวดน้อยเดียว
น้อยเดียว <laughs> เกือบหลุด
เม็ดอันนี้มันบอก
เกือบหลุดเกือบหลุด
แต่ว่าหนวดมันเหนียวอยู่เลยล่ะ
หุ่นแต่สั้นยังบ่อยากออกอยู่เนาะ
หลุดบ่หลุดเด้อ
เออ แต่สั้นบัดนี้ยังบ่อยากออกอยู่ ระวังตั้งแต่อันเงียงมันนี่แหละ
หนวดตัวมันหอม
กดเหลืองครับกดเหลือง ตัวกำลังสวยๆ หมกเนาะ ต้มยำต้มสมไปเนาะ โอ้ตัวงามตัวนี้กดบ่นี่ โอ้ กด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  ตัวมันแท้เนาะ20ตัวโลฝุ่นทางฝุ่นเก่าแล้วฝุ่น บ่อยู่
เขียงได้ตัวนี้
ฝุ่นทางฝุ่นก็นั่งปลดครับมันแห้ง
แค่นั้น
ทางฝุ่นก็นั่งปลดอยู่ฝุ่นนะ ปลดบ่บาดบ่ไหว บรรยากาศนะครับ กุดแคน แดนสวรรค์ ของนักตกปลา น้ำก็เริ่มเซาะตามริมฝั่งเข้ามาเนาะเริ่มกินกินกินขึ้นมา
สูงขึ้นเรื่อยๆ สองแต้มน้อย
สองตัว สองตัวผ่านไป10ตัวต้มพอดี10ตัวก็ได้ต้มผุนทางผุน บรรยากาศ ทางผุนก็เป็นตะคึกคืนแห้ง ย่อใหญ่ครับแพร่ใหญ่สะดุ้งใหญ่ ทางผุน เอาต่อครับต่อ บาทละตัว
ไม่ปะ มีแต่เหี้ยแตกเลยเนี่ย เหี้ยแล้ว
ดวงนั่นมันบ่ดวงน้อยๆมันบ่
ลองหน่อยๆนะ
บ่ได้ใส่เบ็ดดวงใหญ่เนาะเบอร์หยังฮะใส่ดวงเบ็ดนี่
เบอร์หยังเนาะมันเบอร์ ประมาณเบอร์หนึ่งนี่แหละ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ปลากดมันบ่ตัวนี้
ครับผม
ตัวงามอยู่เนาะ ถ้ารุ่นจังซี่นี่ประมาณจักโตโล
ครับ
ประมาณน่าจะ10 20บ่
ครับ
ประมาณ20เนาะ20โต20โตโลอยู่
ใช่กำลังงาม
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ปลามันเรื่อยๆ ตะกี้กินเด้งเอาเด้งเอาเนี่ยครับ
นี่แหละครับหากินซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมึงโดดฝุ่นมันกินปลา <laughs> นั่นเด้อ ปลากินเบ็ดก็ได้ เนี่ย โอ้ ปลาหยังล่ะเหรอ
ปลาซิวครับ
ปลาซิวโอ้ย ปลาซิวนี่